ที่ความคืบหน้าการแก้ปัญหาสัญญาซ้ำซ้อนโครงการ3ล้อเอื้ออาทรและก็เช่าซื้อรถเมล์ของสหกรณ์บริการจักรเพชรจำกัดซึ่งสามมิติติดตามมาตลอดนะครับล่าสุดที่ปรึกษาสหกรณ์เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะครับว่าในขณะนี้ไม่สามารถปิดบัญชีให้กับสมาชิกทั้งหมดได้เพราะว่าสหกรณ์ขาดสภาพคล่อง และต้องขอข้อมูลจากธนาคารออมสินซึ่งเป็นเจ้าหนี้ แต่ได้ส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องให้นายทะเบียนตรวจสอบแล้วครับซึ่งผู้อำนวยการสำนักงานกรมส่งเสริมสหกรณ์พื้นที่1ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าข้อมูลบางส่วนคลาดเคลื่อน ซึ่งขณะนี้ก็รอธนาคารออมสินส่งข้อมูลลูกหนี้เพื่อใช้ในการตรวจสอบย้อนกลับ ติดตามในรายงานคุณสุบงกช สุขแก้วครับ
ทีมข่าว3มิติกลับมาที่นี่สหกรณ์บริการจักรเพชรจำกัดอีกครั้งในครั้งนี้เราได้ประสานขอติดตามความคืบหน้าการแก้ปัญหาสัญญากู้ยืมเงินซ้ำซ้อนทั้งธนาคารออมสินและสหกรณ์บริการจักรเพชรทั้งที่เป็นวงเงินเดียวกันจนทำให้สมาชิกกว่า 200 คนได้รับผลกระทบและนำไปสู่การร้องเรียนขอให้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคและสื่อมวลชนร่วมกันตรวจสอบ ในขณะที่ทีมข่าวลงพื้นที่เป็นวันเดียวกับที่นายทะเบียนสหกรณ์ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจการสหกรณ์สำนักงานกรมส่งเสริมสหกรณ์พื้นที่ 1 ลงพื้นที่ตรวจสอบเอกสารระบุจากการตรวจสอบพบข้อมูลคลาดเคลื่อนในบางส่วนยังคงต้องตรวจสอบในรายละเอียดและคาดว่าธนาคารออมสินจะสามารถส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหานี้ให้กับกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ภายในต้นเดือนมีนาคมจึงจะทราบข้อเท็จจริงว่าเกิดความเสียหายมากน้อยเพียงใด
อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้าง ตรงนี้ก็คือเราก็ได้ขอให้สหกรณ์แก้ไขเพิ่มเติม โดยเฉพาะในส่วนของข้อมูลเงินฝากและข้อมูลหนี้ของสมาชิกสหกรณ์ผู้สอบบัญชีสามารถตรวจสอบได้ก็คือประมาณวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งเราก็จะเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับเรื่อยๆ
ปัจจุบันสหกรณ์บริการจักรเพชรมีสำนักงานอยู่บริเวณชั้น 2 ของอาคารตลาดกลางผักและผลไม้ปากคลองตลาดมีสมาชิก 1,074 คนทั้งหมดนี้เป็นลูกหนี้ของสหกรณ์ในสัญญาและโครงการที่ต่างกันเช่นโครงการสามล้อเอื้ออาทรเช่าซื้อรถเมล์และเงินทุนสำหรับค้าขาย ที่ปรึกษาสหกรณ์บริการจักรเพชรยอมรับว่าขณะนี้ยังไม่สามารถปิดบัญชีทั้งหมดได้อยู่ระหว่างการรอข้อมูลการชำระหนี้จากธนาคารออมสิน เพื่อนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาจำแนกบัญชี เบื้องต้นมีแนวทางแก้ปัญหาอยู่2ทางคือ 1. สหกรณ์มีมติรับเป็นลูกหนี้ร่วมโดยให้สมาชิกมาชำระหนี้กับสหกรณ์วิธีที่ 2 สหกรณ์จะทยอยปิดสัญญาเงินกู้กับสมาชิกกลุ่มที่มีเงินฝากมากกว่าหนี้สินซึ่งแนวทางนี้เป็นไปตามคำสั่งของนายทะเบียนแต่อาจเกิดปัญหาเพราะขณะนี้สหกรณ์ขาดสภาพคล่องทางการเงิน
ตอนนี้เราเรียนตรงๆนะฮะว่าพอมีปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยกระแสการเงินของเราเนี่ยไม่พอที่จะไปชำระตอนนี้เรากำลังรอข้อมูลนะฮะจากธนาคารออมสินนะครับเพื่อจะมากระทบยอดกันนะครับว่าส่วนที่เราส่งไปเท่าไหร่นะครับส่วนที่ ยังมีเงินฝากเนี่ยค้างอยู่ที่สหกรณ์เท่าไหร่ให้หนี้สินทางสหกรณ์เนี่ยจะได้หมดไปนะครับเหลือออมสินทางเดียวที่ทางสมาชิกจะได้ไปผ่อนทางออมสินนะครับ
ปัจจุบันสหกรณ์บริการจักรเพชรมีสมาชิก 1,074 คน ซึ่งทั้งหมดมีสัญญากู้ยืมเงินในฐานะลูกหนี้กับสหกรณ์แบ่งเป็นสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการสามล้อเอื้ออาทรและเช่าซื้อรถเมล์ประมาณ 300 คน ข้อมูลจากสหกรณ์ชี้ว่าเบื้องต้นคาดว่าได้รับเงินจากธนาคารออมสินรวม 300 ล้านบาท สหกรณ์ชำระหนี้ให้กับธนาคารไปแล้วประมาณ 100 ล้านบาท ข้อมูลนี้เป็นเพียงการคาดการณ์จากสหกรณ์ยังคงต้องรอข้อมูลจากธนาคารออมสินมาเปรียบเทียบกัน ทีมข่าว3มิติยังสอบถามถึงที่มาของรายได้ที่ปรึกษาสหกรณ์บริการจักรเพชรให้ข้อมูลว่าสหกรณ์มีรายได้ทางเดียวคือรายได้จากสมาชิกทั้ง 1,074 คนที่เป็นลูกหนี้สัญญาเงินกู้กับสหกรณ์เท่านั้นนั่นหมายถึงขณะนี้สหกรณ์บริการจักรเพชรไม่มีเงินเข้าทางอื่นเมื่อสมาชิกชะลอการส่งเงินกู้รายเดือนสหกรณ์จึงกำลังประสบปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงิน สุบงกสุขแก้วข่าว3มิติรายงาน